เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเซ้งพาคุณผู้ชมชาว On The-Way นะครับมารู้จักร้านอาหารกันอีกร้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เซ้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ร้านอาหารร้านนั้นก็คือ แมกไม้ชายเลนนะครับ ซึ่งร้านอาหารร้านนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาตั้งร้านอาหารอยู่ตรงกลางบ่อน้ำพอดีเลยนะครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆ แต่ไม่รู้ว่าเมนูของเขาเนี่ยจะมีอะไรพิเศษขนาดไหน ถ้าอยากรู้ต้องตามเซ้งเข้าไปชิมกันครับ จ้าเอ๋คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเซ้งได้มานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วนะครับอาหารหน้าตาน่าทานมากๆและที่สำคัญคือบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเซ้งไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวนะครับเซ้งนั่งอยู่กับพี่สุรพจน์มีบุญธรรมหรือว่าพี่กวินนั่นเองครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ พี่กวินนี่เป็นเจ้าของร้านแมกไม้ชายเลนนั่นเองนะฮะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเมนูเด็ดให้เราได้ลองชิมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากจะทราบว่าพี่เปิดร้านมานานหรือยัง
ผมเปิดร้านมาเกือบเกือบสามปีครับ ครบสิงหานี่ก็จะครบสามปีครับสองปีกว่าๆครับ
อืม สองปีกว่าๆถือว่านานเหมือนกันนะครับสามปีแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม อือฮึ ผลตอบรับก็โอเค feedback ก็ได้มาเรื่อยๆ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจากกรุงเทพก็จะเยอะแต่วันธรรมดาก็ข้าราชการในท้องถิ่นหรือนักการเมืองท้องถิ่นชาวบ้านแถวๆนี้ก็จะมาทานกันที่นี่นะฮะครับผม
อืม ก่อนหน้าที่มาทำร้านอาหารเนี่ยผมทราบมาว่าพี่เลี้ยงปู
ถูกต้องครับผมครับ
ใช่ไหม ทำกิจการเลี้ยงปูมาก่อน
อ่าฮะเป็นปูบ่อบ่อที่เราร้านอาหารที่เราสร้างอยู่ตรงนี้เราสร้างอยู่บนบ่อบนบ่อปูบ่อปูนี้มันเราสร้างมามาเกือบยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่าแล้วนี่เราก็โอเคเอา
อ่า อืม อ๋อ
มาออกไอเดียว่ามาทำร้านอาหารกันดีกว่า
ครับผม
นะฮะครับผม
ก็เป็นการใช้ใช้เนื้อที่ที่มีอยู่ใช้เนื้อที่ใช้สอยเป็นประโยชน์มากที่สุดนะฮะ
ครับผม
พี่กวินครับจากที่ดูเนี่ยร้านพี่นี่เนื้อที่เยอะมากๆเลยนะครับอยากทราบว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เนื้อที่โดยประมาณของที่เป็นบ่อรวมทั้งบ่อด้วยประมาณประมาณยี่สิบไร่นะฮะส่วนแต่ถ้าเป็นตัวอาคารของร้านอาหารเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มากมายนักก็บรรจุลูกค้าได้ประมาณสักหกสิบ
อืม
เจ็ดสิบ แปดสิบคนโดยประมาณครับผม
อื มครับผมอ่าและทราบมาว่าอาหารเนี่ยอาหารของพี่ทุกจานเนี่ยนะครับทุกเมนูเนี่ยพี่จะไม่มีผงชูรส
แรกเริ่มมาคือว่าจะไม่ใส่ผงชูรสเลย
ครับผมแล้ว
นะฮะ
และสังเกตได้นะครับอาหารแต่ละเมนูเนี่ยจะเน้นสุขภาพนะครับแล้ววันนี้ พี่กวินมีเมนูเด็ดๆมาแนะนำหลายเมนูเลยทีเดียวเริ่มจากเมนูไหนก่อนดีครับ
เมนูแรกที่อยากจะแนะนำตั้งแต่หลายๆท่านที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็ไฮไลท์ของที่นี่คือปูทะเล
ปูทะเลไม่ใช่ปูไข่
นะฮะ อ่าเป็นปูปูทะเลนี่จะมีสองสองสองประเภทคือปูไข่คือที่จะเรียกปูตัวเมียจะเรียกปูปูไข่ถ้ามาปูเนื้อคือปูตัวผู้แต่วันนี้ที่นำเสนอจะเป็นปูไข่
เป็นปูไข่ ครับผม ฮะ ครับผม อ๋อ เป็นปูไข่นะครับผมชอบกินไข่ปูมากๆเลยนะครับขออนุญาตลองชิม
อ่าฮะ อือฮึ
อันนี้เป็นปูจากที่บ่อเลย
ปูจากที่บ่อเลยครับผม
นะฮะ จากที่จับมาเมื่อกี้นี้นะฮะปูสดๆนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวทานทานด้วยกันครับทานด้วยกัน
ขอบคุณครับอ่าฮะครับผม
ลองเปิดครับ อือหือไข่ทั้งนั้น
เป็นไงไหมครับสดไหมครับไข่แน่น
สดครับ แน่นมากเนื้อแน่นมาก อร่อยมากครับปูไข่ เชื่อแล้ว ผลตอบรับดีเพราะอะไร อร่อยมากสุดยอดปูนี่
ครับผม
ผ่านไปแล้วกับเมนูแรกคุณผู้ชมนะฮะเมนูต่อไปเป็น
เมนูต่อไปก็เป็นปลาช่อนโบราณถึงแม้มาตรงนี้จากมาติดทะเลแต่เราก็จะมีปลาน้ำจืดมาให้รับประทานบ้าง
นะครับ
อันนี้ปลาช่อนโบราณจะเป็นปลาสมุนไพรที่เรา
อืม
เอาปลาช่อนมาทอดแล้วเราก็จะมีน้ำยำมาราดนะฮะอันนี้ผมตักให้คุณคุณเซ้งทานนะครับผม
นะฮะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปลาช่อน
ปลาช่อน
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าปลาช่อนโบราณครับ
เพราะมีสมุนไพรเยอะ
ยังไง หอมหวาน นะครับเนื้อแน่นมากๆสุดยอด ปลาช่อนโบราณโอเคครับพี่กวินครับเมนูต่อไปจะเป็น
อันนี้ก็จะขอแนะนำเป็นยำขมิ้นขาวนะครับผมยำขมิ้นขาวก็เป็นเมนูที่ส่วนใหญ่ลูกค้ามาที่นี่จะไม่พลาดในการสั่งยำขมิ้นขาวโดยลูกค้าที่ สูงวัยนิดนึงจะชอบทานเพราะว่าขมิ้นขาวเป็นจะช่วยระบายลมได้ดี
ยำขมิ้นขาวมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
ก็จะมีใส่กุ้งสดใส่หมูสับใส่หอมกระเทียม
นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมกับยำขมิ้นขาวรสชาติสุดยอดเลยนะครับผ่านไปก็จะเป็นเมนู
อ่าฮะอันนี้จะเป็นปูไข่อีกเหมือนกันปูปูผัดผงกะหรี่ครับผม
ปูไข่นะฮะ อร่อยมาก อ่าเมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นเมนูปูเช่นเดียวกัน
ปู นะฮะจะเป็นปูไข่หลนอีกนะครับผมเพราะมาที่นี่จะมาถึงบ่อปูแล้วส่วนใหญ่ก็ต้องเน้นปูปูทานปูนะครับผมอันนี้ให้คุณแซง
ใช่ฮะ ดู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 
กีกระดอง อือฮึ
วันนี้แหละครับวันนี้แหละครับเป็นวันของผมครับ เม็ดอะ ทุกจาน สุดยอด โอเคถัดไปก็จะเป็นเมนูปูเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับผมก็จะเป็นขอเป็นแนะนำเป็นแกงส้มปูหน่อไม้ดอง
แกงส้มปูหน่อไม้ดอง
รสชาติจัดจ้าน
มาแล้วอีกกระดองแล้วมา อืม นี่เข้ากับทุกเมนูเลยนะ
นะครับผม
ปูไข่ของพี่นี่สุดยอดจริงๆอร่อยมากๆถัดไป
ถัดไปก็ขอเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา
เป็นสูตรลับเฉพาะของที่นี่นะครับโอเคต้องลองชิมดู
ครับอือฮึ ฮะ
สุดยอด หวานเนื้อปลาหวานนะฮะโอเคครับมาถึงเมนูสุดท้ายนะครับเป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับการดีไซน์นะครับการจัดวางนะครับแล้วก็ การนำเสนอเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเป็นเมนูนี้คิดเองเลยหรือเปล่า
ใช่ครับเราก็คิดเป็นกุ้งแมกไม้แล้วเราก็ระดมไอเดีย
อืม
ว่าใครช่วยคิดเห็นว่ากุ้งแมกไม้เราจะทำแบบไหนดีก็ได้มาเป็นอย่างนี้
อืม
เป็นไงไหมครับรสชาติของเนื้อกุ้ง
อร่อยมากครับสุดยอด ท่านผู้ชมชาว On The Way นะครับได้ชมก็คงอยากจะมาลองชิมเหมือนผมนะฮะรบกวนช่วยบอกเส้นทางนิดนึง
ก็เส้นทางวิ่งเส้นพระรามสองจากกรุงเทพลงทางด่วนดาวคะนองก็ผ่านตัวจังหวัดสมุทรสาครข้ามแม่น้ำท่าจีนเลยแยกบ้านแพ้วช่วงหลักกิโลที่ สี่สิบหก จะมีสะพานข้ามคลองสุนัขหอนหรือคลองหมาหอนพอลงสะพานเสร็จเลี้ยวซ้ายเข้าคู่ขนาน กลับรถมาฝั่งขาเข้ากรุงเทพจะมีซอยเข้ามาสองกิโลครับผม
เปิดปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิด สิบเอ็ดนาฬิกาปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุดครับผม
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเซ็งได้มารับประทานอาหารที่ร้านแมกไม้ชายเลนแห่งนี้นะครับรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับทั้งสดสะอาดอร่อยนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่แวะเวียนมาแถวจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็เชิญได้ที่ ร้านอาหารแมกไม้ชายเลนแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่กวินมากเลยขอบคุณมากนะครับที่มาแนะนำเมนูเด็ดๆให้เราได้ลองชิมกันนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับผมต้องขออนุญาต
ขอบคุณครับ
ทานต่อดีกว่า
ครับผมสบายเลยครับ
สนับสนุนโดยร้านอาหารแมกไม้ชายเลน ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง สาม